สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินจะมาสรุปฮานอยชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆนะคะพี่น้องจ๋า ว่าเข้าหรือหลุดนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ไปรับชมกันเลยจ้า เจ็ดเจ็ดมานะคะ พี่น้องจ๋านี่ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องเจ็ดเจ็ดไม่ได้ไปกลับเลยนะคะ ชุดหนึ่งเม็ดเดียวแม่นนะคะ ตั้งแต่แอดมินทำมานะคะ เข้าตลอดนะคะ ไป ชมคลิปย้อนหลังได้นะคะ ถ้าไม่เชื่อแอดมินนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ สอง เดือนสี่ปีหกสิบสี่นะคะ ฮานอย ชุด หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆนะคะ พี่น้องถ้าเข้าก็คือเข้า ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยนะคะ เด่นนะคะ เด่นหกนะคะ วิ่ง เจ็ด สี่ ห้านะคะ ห้า มารูดหกกันนะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หก สี่ หกห้า หกหก หก เจ็ด หก แปด หก เก้านะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สวัสดีขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า